สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ แม่น้อยก็ได้พาน้องบุญวาด ไปรับวัคซีนเข็มที่3นะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มมากๆนะคะที่แม่ส้มเอ็นดูแล้วก็เมตตาน้องบุญวาดนะคะ ค่ะก็ขอให้แม่ส้มมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะแล้วก็หยอดเห็บหมัดด้วยนะคะ ค่ะน้องบุญวาดก็ไม่งอแงนะคะน่ารักที่สุดเลยค่ะค่ะหลังจากที่พาน้องบุญวาดไปรับวัคซีนมาแล้วนะคะแม่น้อยก็กลับมาดูแลเด็กๆที่ทำหมันนะคะเอาอาหารให้เด็กๆกินโดยที่ขนาดว่าเอาคอล่าออกนะคะเอาคอล่าออกในช่วงจังหวะที่ให้น้องได้กินอาหารแต่ว่าน้องก็ยัง กินได้ นิดเดียวนะคะเหมือนเขาเครียดนะคะตอนนี้เขาเครียดหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าน้องบุญถมนะคะกินอยู่นะคะน้องบุญถมแต่ว่าบุญถึงกับบุญทองเนี่ยโอ้ยมีแต่อยากจะออกจากกรงนะคะมีแต่อยากจะออกจากกรงออกมาเล่นกับเพื่อน ก็อย่างว่านะคะเขาเคยอยู่แบบ อิสระเคยแบบอยู่ในกรงใหญ่ๆพอเอาเขาไปแล้วเขาก็ อาจจะยังเครียดๆอยู่อย่างนี้นะคะนี่ค่ะพอมาถึงบ้านก็มาดูแลเด็กๆนี่แหละค่ะ ก็มาให้อาหารเขานะคะมาให้อาหารเด็กๆนะคะเนี่ยค่ะ เด็กๆอยู่ในกรงด้วยกันนะคะเพราะว่าเอาไปไว้อีกกรงหนึ่ง กรงนี้ก็กว้างอยู่นะคะกว้างอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ก็อยากจะปีนออกมานะคะ อยากจะปีนออกมาค่ะอยากจะออกมาเล่นนะคะ โอ้ยไม่รู้ว่ายังไงนะคะตอนเย็นนี้ก็จะเอาคอล่าออกนะคะเอาคอล่าออกแล้วให้น้อง กินอาหารนะคะหรือว่าจะเอาออกมาข้างนอก นั่งเฝ้าเขาเอาอย่างเงี้ยค่ะแล้วให้เขาได้กินอาหารผ่อนคลายนะคะ น่าจะปล่อยออกมาข้างนอกก่อนนะคะพอแม่น้อยออกมาแล้วแม่น้อยถึงจะเอาเขาเข้าไปไว้ในกรงนะคะแล้วจะให้เขาใส่คอลล่านะคะ น่าจะทำแบบนั้นลองดูนะคะเย็นนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะค่ำมาเนี่ยค่ะก็จะป้อนยาน้องนะคะยาคุณหมอให้มาก็จะต้องป้อนเช้าเย็นนะคะ ป้อนยาเช้าเย็นเพื่อที่จะให้น้องได้หายเร็วๆนะคะเนี่ยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเด็กๆบ้านสามบุญค่ะขอให้ท่านเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะตลอดไปค่ะทุกๆท่านเลยนะคะไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยค่ะ โอ้ยเห็นเด็กๆแล้วมีความสุขมากเลยค่ะที่แบบไปอัลตราซาวด์มาแล้วเด็กๆก็ไม่ท้อง แล้วพอมาได้ให้เด็กๆตัวผู้นี้ได้ไปทำหมันโอ้แม่น้อยก็ยิ่งมีความสุขมากเลยค่ะเพราะว่าแบบ สกัดตัวผู้ไม่ให้เขาแบบ มารบกวนตัวเมียนะคะติดสัดด้วยอย่างนี้นะโอ้แม่น้อยแบบ ดีใจแทนเด็กๆมากเลยนะคะคิดว่า เอาเด็กๆไปอัลตราซาวด์แม่น้อยก็แบบใจไม่ดีแล้วอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้องบุญวาทนะคะ กลับมาก็สดชื่นนะคะ สดชื่นนะคะ ได้กินอาหารช่วงบ่ายที่แม่น้อยพากลับมานะคะ เนี่ยค่ะ วิ่งเล่นหยอกกัน โอ้ย ตัวอยู่ข้างในนี้ก็อยากออกมา ก็คือแม่น้อยเอาออกมากินอาหารก็ถอดแล้วนะคะ คอลล่านะคะ เป็นแบบว่าเอาเบาะมาให้น้องตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเนี่ยเบาะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นๆลมเย็นๆนะคะ ก็เลยให้เด็กๆได้ มีเบาะกันนะคะ ตอนเช้ามาก็ เก็บปัดให้ปัดกวาดให้อย่างนี้นะคะแล้วก็ให้เล่นเบาะกันอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะน้องบุญวาดมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่ๆก็มารุมดูกันใหญ่เลยว่าใครมาอย่างนี้นะคะ น้องก็ออกจากกระเป๋าเองนะคะสำหรับคลิปนี้แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ